ไอ้
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหมันคลั่ง
เฮ้ย
วางแท็บทีๆกันหน่อย
เฮ้ยใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้วโอ้ยฟุกฟุกไปแล้วฟุกไปแล้ว
วางแล้วมันติดเมื่อกี้มันก็ติดแถบ
ปรับเมาส์ก่อน
สบายดี
อุ้ย
สำบายดีบอ
เอาอีกแล้วเฮีย
ไปแยกย้าย
ผมยิงได้แรงสองเท่า
สุ่มไหม
ตุ่มเหรอ
ไม่สุ่มเดี๋ยวเปิดไม่ได้
ไม่สุ่มไป
ไม่สุ่มเดี๋ยวเปิดไม่ได้ไปไปหาบ้านหาเล็ก
เดี๋ยวไก่
เฮ้ย
กี้
มาแล้ว
อะไรครับ
ได้ยินเสียง
อยู่ไหน ไหน
คำราม
ฟาดมันคำรามเอาเปิดไมค์ยังวะเนี่ยอ๋อลืมเปิดไมค์โอ้โหพูดคนเดียว
เปิดแล้ว
หัวใจสลาลัว
เอาเปิดแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยเสียงผีเสียงผีเสียงผีเมื่อกี้เสียงผี
ฉันกลัวอะไร
เหมือนเลยเหมือนจริงเหมือนจริง เหมือนเสียงมอนอะ
เสียงเลย
นี่ไงเลยเลย
ทำไมลืมเปิดไมค์
เสียงเลยเสียงเลย
นี่ไงเลย
หาหาไฟฉายหาหาถ่านหาถ่าน
ตกใจว่ะ
ไปกันเถอะบ้านหลังนี้ไม่มีรหัส
บ้านหลังนี้คืออะไรเนี่ยไม่ ไปแล้วบ้านหลังนั้นโคตรไม่มี
ลุงลุง
ประโยชน์เฮ้ย
ลุงเข้าบ้านหลังนี้
X ศูนย์ X ศูนย์ X ศูนย์ X ตัวศูนย์
X ศูนย์เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
ตรงนี้มีแบตนะ
X ศูนย์ X ศูนย์นะ
เฮ้ยตีหน่อย
ตรงนี้มีแบต
โอเค อย่าเปิดทีวีสิครับเปิด
เฮ้ยโอ๊ย ไอ้ไอ้ขอแบตขอแบตโอ้แบตหายแบต
กันไปแล้ว
เอาเอาเป็ดเอาไปแล้วอ่ะ
หาย
โหลโหล
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
อีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
มันน่าจะมีอยู่แถวนี้อีกอะจำได้
X ศูนย์
นี่ไงจริงด้วย
ไหน อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เก็บหินได้นะ
โอ๊ย เอาไหม
<laughs> เจ็บจริงเหรอ
หือหือหือ
โอ้ย
หือ
เจ็บจังเลย
หือหือโอ้ยเจ้า
โอ้ยไป
ว้าว
เฮ้ยบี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 ไปไหนแล้ว
พี่เวฟเผลอพี่เวฟหาย
โอหนึ่งโอหนึ่งโอหนึ่ง
แบตจะหมดแบตจะหมด
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยโอหนึ่ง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 
เอาผมกดฟรีเลยอะไรวะ
โอ้ยวิ่งวิ่งคู่มาทำไมจะวิ่งคู่กับมันทำไมวะเนี่ย
<laughs> วิ่งคู่เลย
มันมาแล้ว
โอ้โห
โอเคโอเคคนคนเรียก
แหม เหมือนแบตจะ
แบตหมด
คนระดม
หมดใช่ไหม
แบตหมดชาร์จหน่อย
คนระดมคน
เราควรจากไปจากตรงนี้ว่ะ
ระดมคนไปที่ตู้ไปที่ตู้มาไปไปไปที่ตู้เร็วเร็วได้รหัส
ไปไป
ไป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 
แล้ว
ตัวที่ตู้
ไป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 แบตหมดแบตหมด
เราควรไป
อาบได้
รวมตัวรวมตัว
อยู่ไหนอะ
ตู้อยู่ตรงไหน
ทางนี้ทางนี้
โอเคไปไปไปลุง
ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
พลลุงพล
ทางนี้ทางนี้ทาง
ครบแล้วครบแล้วมารวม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 
มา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 
yes yes
เปิดเลย
ครบยังครบยังคนครบยัง
บายบีบอยเบย์บอย
ไอ้
เออแจมอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
ไอ้
เฮ้ยขอปืน
ปืนปืน
เอาวะ เอาวะผมยิง
วางแท็บ
มา
ได้สองเท่าแล้วเว้ย
วางแท็บก่อนวางแท็บก่อน
มา
เหยียบหน่อยเหยียบถอยหลังไปเหยียบ
ผมยิง
คนข้างหน้า
ถอยหลังไปเดี๋ยวผมวาง
ตัวยิง
คนข้างหน้านั่งคนข้างหน้านั่ง
แถบให้
ตัว
โอเค
ตัวยิงพร้อมกันนะยิงพร้อมยิงพร้อมกัน
ผมขออยู่
โอเคระวังหลังด้วยระวังหลัง
เรามันติดแท็บแล้วยิงพร้อมกันนะ
โอเค
สวยยิงหัวยิงหัว
โอเค
วางวางวางแท็บทีทีหน่อยวางแท็บ
โอ้ยิงหัว
ยิงหำยิงหำ
ทีทีหน่อย
ยิงหำ
เฮ้ย
วางแท็บทีทีหน่อย
เออยิงแถบ
วางแล้ว
มันเดินลอดกลางมาเลยนะ
เฮ้ยแล้วถ้ามันมาข้างหลังอะมันมาหลัง
มันเดินลอด
ไหนไหนไหนมาข้างหลัง
มาหลังมาหลัง
เฮ้ยมาข้างหลังไหนไหน
ไอ้
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหมันคลั่ง
เฮ้ย
วางแท็บทีๆกันหน่อย
เฮ้ยใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้วโอ้ยฟุกฟุกไปแล้วฟุกไปแล้ว
แป๊บ
วางแล้วมันติดเมื่อกี้มันก็ติดแถบ
ปรับเมาส์ก่อน
โอเค
เฮ้ย
เออเออโอ้ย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 เอ้า รอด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 อุ้ยไม่โดนไม่โดน
คุณเวฟ
เออไอ้ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยตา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 ย เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เอา
พี่เล็ก
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ มันมีเสียงร้องอยู่อ่ะ
อ้าวมีคนตาย
มาเนี่ย
ตาย
เอากระสุน
เย้
เย้ winner you are the winner
เย้
ทำไมพี่เวฟตายตอนจบ่
เย
เฮ้ยฝนตก
เพิ่งมาตก
นี่ไงพระเอกตายตอนจบ
เราเป็นผู้พลีชีพ
อ๋อไม่ใช่
ให้การว่าอยากเจอ
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิ่งเร็วครับแล้วก็ผมมี perk ยิงครับผมมี perk ยิง
เออผมเออ
เปิดแท็บ
ผมผมไม่มีอะไรเลยครับ
เปิดแท็บ
ผมมี perk ขี้กลัวครับ
ไม่มี
ขอเวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บนึง
ว่าไง เฮ้ยมาเฝ้าก่อนไหม
ผมมีหุ่นไล่กาว่ะ
ไปไหนอะ
วางเลยวางเลยวางหน้ารถวางหน้ารถ
วางหน้ารถเหรออยู่ไหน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 
รอรอรอปิ๊กโตก่อนน่าจะไป
ในรถอยู่ไหนอะ ไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรผีมาแล้วน่ะ อ่ะผมวางละ
ยังไม่ได้นอน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ทำไมมากัดแล้วมากัดคนเฮ้ยเฮ้ย แล้วทำไมคุณเวฟเฮ้ยตั้งนานแล้วไม่โดนแล้วผมโดนวะ
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบอุ้ย
ไปลุยหารหัส
ไปไปเถอะไปไปซะไปซะ
มีแต่ใจ ไปให้ไกล
กับข้าวครับกับข้าว
ๆวันนี้เป็น
บ้านนี้น่าจะมีอะไรสักอย่าง
ท้องฟ้าแจ่มใส
เราเชื่อว่าบ้านนี้มีคนยังไม่ค้น
คือจะมีของ
เยี่ยม
เอ็กซ์ สองเอ็กซ์สอง
อยากพูดวันที่ไหมละมันก็ตกใจ
เอ็กซ์สอง เอ็กซ์ สองเอ็กซ์
เอ็กซ์สองโอเค
สอง
เอ็กซ์ สองครับ เอ็กซ์ สองเอ็กซ์
มีแบตมีแบตสองมีแบตสอง
สอง เอ็กซ์สอง
สอง
แบตสองแบตสอง
เอ็กซ์สองแบตแบตแบตสองแบตสองแบตสอง
ไหนขอหน่อยเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
มา
เอ็กซ์ สองแบตสอง เอ็กซ์สอง
เออ
เอ็กซ์ สอง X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 
ไม่แบตไม่ต้องจำ <laughs> แบตหนึ่งเนี่ยมาเอาลู
X สอง X สอง
แบตสองแบตหนึ่ง
เอ็กซ์ สอง
แบตสองแบตหนึ่งมา
เอ้ยไม่ยาเดี๋ยวสับสน
สอง
ไม่พ่อพ่อไม่แม่มึงตายสี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่ง สี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่ง
สตรีมอยู่มาเนี่ย
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่ง x สอง
X
อะไรแล้วนะ
ใช่ไหม
สอง X สองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
เอ็กซ์สอง เอ้ยอย่าแบตดิ เอ็กซ์สองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
X สองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่งฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล
เอ็กซ์ สองแล้ว
X สองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
ไปไป
เอ้าโดนคุณเวฟเฉย
ไป โอ้โหโอ้โห สแกนหนึ่งสแกนหนึ่งสแกนหนึ่ง
วิ่งไปไหนวะ
โอเคโอเค x สอง
สแกนหนึ่งไม่เกี่ยว
x สองสี่เหลี่ยมหนึ่ง x
เอ็กซ์
X
สอง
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 x สองสี่เหลี่ยม
แบตสอง
สี่เหลี่ยม
หนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่ง Wavezy โดนกินไปหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหนึ่ง X สองเป็นสอง
เฮ้ยแบตแบตอีกหนึ่งแบต
เฮ้ย
สี่เหลี่ยมมาแล้วมาแล้ว
อีกหนึ่ง
เฮ้ย
ขอได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ย
ขอบคุณครับ
นี่นี่นี่
มาอีกแล้ว
ไป
ไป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 บ้านหลังต่อไป
ไปออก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 
ออก
ไปไปออกออกออก
ทุกคนเพน
อย่าบอกว่ากด
ออกออก
เพน
ใช้ไปแล้วนะ
ตามตามมาตามมา
ไอ้ใครอะ
เพน
ซิโน่
คนอื่นหายไปไหนเนี่ย
X สองแบตสอง
ไปไหน
อีกสองเป็น
สองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง X สองแบตสอง
โอโออะไรนะ
เอ็กโอ
X สองแบตสองสี่เหลี่ยม
โออะไรนะ
X สองแบตสอง
อะไรวะ X เอ้าจำไม่ได้จำ
เร็วหนึ่ง
O ด้วยดิ
อะไรจะโว
จำแต่แบต
ออกไม่ได้
จะโว
มันชน เอากดใช้เฉยฟรี
เอากดเลย
เดี๋ยว
ฟรีหนึ่ง
X สองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
ไม่มี O นี่
ไม่มีแบต
ไม่ไม่มี O ทีเรายังไม่ได้ O ไม่ใช่เหรอ
โอได้แล้วไม่ใช่หรอ
โอเก้า
ยัง
โอเก้าหรอ
โอเก้าเหรอ
โอ้เก้าเก้าเก้าโอเคโอเค
จริงปะเนี่ย
อ้าว
เอาไม่ใส่
ลองดูดิกดดิ
โอเก้าได้เหอะ
โอ้
กดแล้วกดแล้ว
เออโอเก้าจริงปะเนี่ย
โอ้เปิดแล้ว
เฮ้ย สวยป่ะ
เปิดแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตั้งกับดักหมีตั้งกับดักหมีลูซิโน่กูโดนแล้วตั้งกับดักหมีแล้ว
ไหน โอ้ยมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจัดจัด
เรียบร้อย Wavezy ไปแล้ว
กำลังจะตั้งกับดัก
ยิงใส่หลัง
วางวางกำลังวางกำลัง
เอา โดนอุ้มว่ะ
ฮัลโหลมีหนูแถวนี้หรือเปล่า
ตั้ง
เอาเอาแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องจำแล้ว
เอา
ฉุกเฉินแบบว่ามันวิ่งมาปุ๊บ
ชนะแล้วว่ะ
อะไรแบบเนี้ย
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยชนะแล้ว
เรียบร้อยซ้ำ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 เออ
สวยป่ะ
สวย
สวยขอดูหน้าชัดๆหน่อย
นะ สวย
เออชนะ
<laughs>
ไปด้วยไปด้วย
เย้โอ้โห easy win จี
อา ๆ
ใครตายวะ
จี easy easy
แบตสองแบตสอง
ผม
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
<laughs>
ผมสงสารคนหนึ่งนะ
บ่ายสองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่งบ่ายสอง
ผมสงสาร
บ่ายสอง
สอง แบต สอง สี่เหลี่ยม หนึ่ง ไปนับแบตทำไมเนี่ย
บ่ายสอง บ่ายสองแบตสอง
บ่ายสองมาจากไหน
บ่ายสองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
บ่ายเบี่ยง
สารคนหนึ่งครับทุกคน
ปวดหัวเลยอยู่กับพวกนี้แม่งนับแบตด้วย
บ่ายสองแบตสองสี่เหลี่ยมหนึ่ง
จำยันพรุ่งนี้อ่ะ
ไฮไลท์ ไฮไลท์คลิป เดี๋ยวพี่เล่
ใจเย็น
มิงกะลาบา
มิงกะละอะ
เฮ้ยผมได้ Light the Wing อะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ได้
กับ
repairman ว่ะ repair
เอส อหัน
แรงขึ้น
damage damage คูณสอง
repairman ว่ะ repair
lucky shot ว่ะ
นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่
เฝ้ารถไว้นะ
เออตั้งไว้ โอเคโอเคไปทางไหนไปทางไปทางบ้านหลังนู้นก่อนแล้วกันตามผมมา
ได้
ไปไหนอะ
ลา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 
ไปไปกันเฮ้ยเรา
มาเลเทเมา
ซัมมาเลเทเมาอ้าว นี่ไงบ้านหลังนี้ไปคนบ้านหลังนี้กันดีกว่า
บ้านหลังนี้มีอะไร
มีใจเธอแลกเบอร์โทน
เฮ้ยเราว่ามัน
ปวดหัวเลย
มันจะมีโค้ดว่ะ
มีไหมที่ต้องหา
อย่าลืมหาแท็บกันด้วยนะ ตรงนี้มี
เบื่อแล้วอยากดูทีวี
แถบคือ คนคนเสียงผู้หญิงน่ารัก
มันไม่ใช่แท็บแบบนั้นสิ
เฮ้ยมีหมามีน้องหมาใครจะไปปล่อยน้องหมามั่ง
อุ้ยมีแบต เมื่อกี้กดผิดขอหนึ่ง
อย่าลืมหาแท็บแล้วก็โค้ด
ไม่หลุด หาอะไรนะหาแท็บเหรอ
ใช่
แถบแถบเครื่องซักผ้ามีไหมครับ
แท็บทะละละแลบแท็บทะละละแลบแท็บ
แถบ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 
แถบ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 เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีถ่านตรงนี้มีถ่าน
แถม
เราว่ามันจะวิ่งมาว่ะเมื่อกี้เผลอไปเหยียบหมี
ไม่เป็นไร
อยู่ชั้นบนกันเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมัน
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
มันขึ้นข้างบนแล้ว
เฮ้ย โอ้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  โอ้ แท็บทะละละแลบแท็บทะละละแลบตอนนี้ผมอยู่คนเดียวครับ ดูป้ายหน่อย โอ้บานกับแคมป์อยู่ซ้ายหมดเลย ทางขวาไม่มีอะไรครับ ไปทางขวาแล้วกัน อาจจะมี นี่ฟาร์ม แท็บทะละละแลบแท็บทะละละแลบโอ้ย
มีหายปะ
สีแดง
สามเหลี่ยมแปด
ไม่เจอแท็บเลยอะ
นี่
ไม่ใช่คนละด่าน
x หนึ่ง
แปด
x หนึ่ง
สามเหลี่ยมแปด
หนึ่งสามเหลี่ยมแปด x หนึ่งสามเหลี่ยมแปด
อ๋อ
x หนึ่ง x หนึ่ง
x หนึ่งสามเหลี่ยมแปด
โอศูนย์โอศูนย์โอศูนย์โอ
จริงปะเนี่ย
x หนึ่งสามเหลี่ยมแปด
O ศูนย์
โอศูนย์
โอศูนย์ไปครบครบ
O ศูนย์ x หนึ่ง
โอศูนย์
x ศูนย์สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมแปด
สามเหลี่ยมหนึ่ง
เอ็กหนึ่งสามร้อยแปด
สามเหลี่ยมแปด
สามเหลี่ยมหนึ่ง
โอศูนย์สามเหลี่ยมแปด
เออ O ศูนย์สามเหลี่ยมแปด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมกดปุ่มแล้วกัน
เหลี่ยมหนึ่ง
ยังยังยังสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่ง
สี่เหลี่ยม
สาม
สี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่ง
เออ
O ศูนย์
เตรียมกดนะ
เอาพีท
เอ้า
เฮ้ยอย่ากดรัวๆอย่ากดรัวๆ
ไม่ใช่
โอ้
อะไรวะ
x หนึ่งสามเหลี่ยมแปด
สี่เหลี่ยมอะไรสี่เหลี่ยม
<laughs>
ฟุกสี่เหลี่ยมอะไร
โอไรโอไร
สี่เหลี่ยมแปดสี่เหลี่ยมแปดจำได้
โอศูนย์ฟุกบอกโอศูนย์
โอโอศูนย์โอศูนย์
ฟุกบอกโอศูนย์ใช่ไหม
ถูกไหม
ไอ้ยพี่ล็อกแล้วจบเลย
ถูกไหม เชี่ย
ร้อยหาของหาของ
ขอโทษ
หาของเลย
ไม่ยังไม่เจอปืน
สี่เหลี่ยมสอง
สี่เหลี่ยมสอง
ใครเนี่ยใครใครวิ่ง
สี่เหลี่ยมสอง
อ่ะ
มันเจอผี
เออแล้วใครบอกสี่เหลี่ยมหนึ่ง
เอ้า
ใครบอกสี่เหลี่ยมหนึ่ง
อ๋อเราไปจำรหัส ที่แล้วเปล่า
เอานี่
ใครแม่งบอกสี่เหลี่ยมหนึ่งวะ
นี่
บอกสี่เหลี่ยมแปด
สี่เหลี่ยมสองผมไปดูฟาร์มมา
สามเหลี่ยมแปดไอ้
เอ้า โอ้ย อะไรวะ
ว่าไงครบยังขาดโอ้โหโอ้โหเพียบเลยว่ะ
ล้อกุญแจแบตเตอรี่
เดี๋ยวไปหากุญแจก่อน กุญแจมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่มีไม่มีบ้านนี้ไม่มี
เออบ้านนี้เราหาแล้วนี่
เฮ้ยพี่มันมาพี่มันมาพี่มันมา มันมามันมานั่งลงนั่งลง
มาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมได้ยินเสียงมัน ไปเร็วไปเร็วจะจะหาอีกรอบไหมหรือว่ายังไงหรือจะไปเลย
ไปดีกว่ามันเสียเวลาถ้าหา ไอ
จะหนี
รอดไหมรอดไหม
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวมันวิ่งมาอีกรอบนึงอ่ะกุญแจเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย
มันมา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 นั่งลงนั่งลง
ได้ล้อมาอันหนึ่งแล้วล้อมาอันหนึ่งแล้ว
โอ้ยอย่าไอดีเหมือน
มันมามันมา
ได้ล้อมาอันหนึ่ง
เอ้าดีม
ครับ
แบตเตอรี่นี่คือยังไงอะพี่ เป็นก้อนอะเหรอ
ไอพี่ทำอะไร
มันเป็นยังไงอ่ะ
สี่เหลี่ยมสองอ๋อไม่ทันแล้ว
แบตแบตแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เป็นไอ้นี่แบตเตอรี่คือแบตรถอะแบตรถยนต์อะเคยเห็นไหม
อ๋อแบตรถยนต์ใช่ไหมโอเคได้
ใช่ใช่ใช่ ถ่าน
เฮ้ย
ใช้ก็แฟต
อะไรบนข้างบนไม่มีอะไร
มันแค่เดินผ่านหน้าพี่เวฟอะ
ตกใจ
ข้างบนไม่มีอะไร
โอเคโอเคงั้นไปบ้านหลังต่อไปเลยดีกว่าพี่บี
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไม่มี เชี่ยแบตหมดแบตหมดแบตหมด
แบตหมดเหมือนกัน
แบตหมดเหมือนกัน
ทำไมเดีย
เจอกุญแจยัง
นี่นี่นี่ไฟไฟทานทานทาน
ไอ้ขอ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 บ้างอ้าวหมดแล้วเหรอไหนมีอีกไหมแบตเตอรี่แบตเตอรี่
ไหนไหนไหนขาดแคลนขาดแคลน
เฮ้ย ขอหน่อย
ขาดแคลน
เออว่ะอ้าวคุณ
มันมามันมามันมา
หมดแล้ว
ขาดแคลน
ก่อน เดี๋ยวหาให้ใจเย็น
อย่างเงี้ยนะ
แบตเตอรี่กุญแจแบตเตอรี่
ไม่ร้องลูก
น้ำมันนะพี่น้ำมันใส่ไปแล้วเหรอโอเคโอเครออีกสองอันปะ
ข้างล่างอาจจะมีอะไรอย่าเหยียบหมีนะเดี๋ยวมัน
จริงเหรอ
อย่าเหยียบหมีเดี๋ยวมัน
อยากลองอ่ะผมหาทานให้
ตกใจหมด
นี่ไงทูเว็บอ๋อไม่ใช่
ไม่มีไม่มี เหลือกุญแจกับแบตเตอรี่
กุญแจ
ไม่มีอะไรเลยวะ
คือถ้าเหยียบไปแล้วมันจะไม่ดังอีกนะหมี
จริงเหรอ เออว่ะ
ลองเหยียบดูดิฮะเฮ้ยมันมามันมันมันมา ผมได้ยินเสียงมันร้องคนหวยหวน
มันไม่มาหรอก
อ่านไม่มีเลยวะ
เฮ้ยผมมั่นใจพี่ว่ะงั้นไปเลย อ่าออเดอร์
ไปเราไปหาอุปกรณ์
มันจะมาเพราะอย่างนี้นี่แหละ
วี
ทำไมมันคันจังเลยเนี่ย
ย่า
คัน
<laughs> เก็มตัวเลย
คันอะไรพี่
คันหูไม่รู้
อันนี้ของเรา
เฮ้ยมันมามันมา
เล่นอันนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เฮ้ยเขาเขาเขาซ่อมเสร็จแล้วหารถหารถ
เอา ทางไหนวะเนี่ย
ไปรถอยู่รถอยู่รถอยู่ฝั่งไหนอะ
ไม่รู้เฮ้ยเขาสตาร์ทเร็วเฮ้ยเขาไปเร็ว
เอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงรถด้านซ้าย
ไม่
ตามตามรถตามรถตาม
ไม่
เอา ไม่อย่าทิ้งเราไปนะ
ไม่
เอาเขาไปแล้วเหรอ
โอ้โห
เขาไปแล้วเหรอเฮ้ยออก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 ได้ออกได้เร็ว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 
โอ้ เขาทิ้งเราโอ้ยไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ yes
ก็โดนทิ้งเออมีคนโดนทิ้งอ่ะ
ทำไมทิ้งอ่ะเง
อ่ะรอดแล้วอ่ะรอดแล้วอ่ะวิ่งออกอ่ะ
เงเงเง
เย้
เงเง
มีคนตายไหมอะ
ไม่มี
ว้าสุดยอดว่ะ
ผีแม่งหูหนวกแล้วล่ะกูดูจากสภาพแล้วไอ้เหี้ย